รุ่นที่มีความสำคัญมากๆเลยนะพระศิษย์รุ่นเก่าจะรู้เลยว่ารุ่นนี้สามีละโมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ อันนี้ถ้าเขาไม่เขียนข้างล่างผมไม่รู้หรอกหลวงปู่ทวดนะผมพูดตรง
ใช่ครับ
ผมนึกว่าพระเกจิอื่น
ถือเป็นพระรุ่นแรกๆที่หลวงปู่เนี่ยช่วยทำในการจัดสร้างถึงจะไม่สวยแต่เนี่ยจะเป็นรุ่นที่สำคัญมากๆลูกศิษย์ลูกหาจะมีกันทุกบ้านเลยรุ่น
แบ่งมาแบ่งให้เต็มที่เลยนะคือผมตั้งใจมากราบหลวงปู่ด้วย
ขอบคุณครับ
ครับครับพี่
ได้ครับราคานี้เนาะ
สวัสดีครับข้างล่างเขียนมือป่ะครับ
เขียนมือพี่จะเขียน
นะเพราะว่า
หลวงปู่ทวดเนี่ยจริงๆ ถ้าหลวงปู่ทวดสามีละโมคือฉายา สวัสดีครับผมเอไตรอุทิศนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ไตรอุทิศนะครับอยู่ก่อนถึงวัดสแกนะครับ10 เมตรนะครับวันนี้เรามีนัดนะครับบูชาพระจากผู้ศรัทธาจากทางบ้านนะครับพอดีมีผู้ศรัทธาจากทางบ้านนะครับส่งรูปพระบูชามา ให้ชมนะครับแล้วก็นัดกันบูชากันวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นพระบูชารุ่นไหนแบบไหนปีไหนนะครับ ติดตามชมครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ นครปฐมเลย
ใช่ครับ มาไกลยันนี่เลย อันนี้พิมพ์ทวด05นะ
ขอดูแป๊บนึงนะครับ
ครับผม รุ่นนี้ข้างล่างเราเขียนมือป่ะครับ
เขียนมือพี่จะเขียน
นะเพราะว่า
หลวงปู่ทวดเนี่ยจริงๆ ถ้าหลวงปู่ทวดสามีละโมคือฉายาท่านสามีละโม
อืม อืม
จะเป็นเลยเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นสามีละโม ก็คือฉายาของหลวงปู่ทวด
ครับเพราะเห็นบางอันเขาเขียนไม่เหมือนกัน
ก็เขียนมือแบบ
แต่เขียนมือไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช้มือเขียนถ้าจะออกรมดำก็สวยหน่อยครับอันนี้ออก
โอ้โห อันนี้ก็ทาทองแล้ว
ใช่บอลทองอันนี้ทาบอลทองตอนหลังเมื่อก่อนโหคนนิยมมากแต่ครั้นี้คนมาศึกษาใหม่เนี่ยพอเห็นรูปลักษณ์ไม่สวย
อ่าจริง
จริงๆแต่เป็นรุ่นที่มีความสำคัญมากๆเลยนะพระศิษย์รุ่นเก่าจะรู้เลยว่ารุ่นนี้สามีละโมเนี่ย
รุ่นเรา ใช่ครับ ใช่ อันนี้ถ้าเขาไม่เขียนข้างล่างผมไม่รู้หรอกหลวงปู่ทวดนะผมพูดตรง
ใช่ครับ
ผมนึกว่าพระเกจิอื่น
ถือเป็นพระรุ่นแรกๆที่หลวงปู่เนี่ยช่วยทำในการจัดสร้างถึงจะไม่สวยแต่เนี่ยจะเป็นรุ่นที่สำคัญมากๆลูกศิษย์ลูกหาจะมีกันทุกบ้านเลยรุ่นนี้ครับ
แล้วเนื้อจริงเขาเป็นเนื้ออะไรครับซีเมนต์เทาอะครับ
ผงพุทธคุณผสมซีเมนต์เทาอันนี้ก็ซีเมนต์ปูนซีเมนต์ขาวจะมี2แบบ
อืม
ได้ครับ
แบ่งมาแบ่งให้เต็มที่เลยนะคือผมตั้งใจมากราบหลวงปู่ด้วย
ขอบคุณครับ
ครับครับพี่สวัสดีครับ
ได้ครับราคานี้เนาะเดี๋ยวผมโอนให้
ครับครับ
ได้ครับเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับผม
ครับผม อันนี้
ขับกลับเลยนะ
ที่กุฏิเขาปิดกี่โมงฮะเนี่ย
ยังไม่ปิดอ่ะปิด
แล้วปิดนะ
ประมาณ 6 โมงเย็นไปไหว้หลวงปู่ได้
โอ้งั้นเดี๋ยวพาหลานชายไปไหว้พระด้วยโอ้โทษทีฮะอันนี้กัน
ได้ครับพี่ ครับไม่เป็นไรครับ
ครับครับงั้นเดี๋ยวผมกลับเลยนะสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ก็บูชา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผู้บูชาก็น่ารักมากนะครับเดินทางมาอัธยาศัยดีมากก็ได้มา2รุ่นนะครับวันนี้เป็นรุ่นหายากทั้งคู่เลยนะครับ องค์แรกเลยนะครับเป็นพระบูชาหลวงปู่ดู่นะครับ เนื้อผงพุทธคุณผสมปูนรุ่นแรกปี 2522 นี่ ด้านหน้านะครับจะเป็นภาษาไทยนะครับ พรหมปัญโยนะครับส่วนใต้ฐานนะครับจะปั๊มนะครับเป็นภาษาบาลี อ่านว่าพระพรหมปัญโยนะครับแล้วก็จะมีเขียนด้วยมือครับเป็นเลข number ด้วย องค์นี้เลขที่106มีสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะครับสวยสมบูรณ์มากๆถือเป็น วาระที่หายาก อีกวาระหนึ่งเลย มาดูอีกองค์ครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับยุคต้นๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดสามีละโม นะครับ ทำไมถึงสามีละโมนะครับจะมีการเขียนที่ใต้ฐานนะรอพอทอก็คือหลวงปู่ทวดสามีลาโมนะครับ ก็คือฉายาหลวงปู่ทวดนั่นเองนะครับจึงได้ชื่อรุ่นว่าหลวงปู่ทวดสามีละโมรุ่นนี้มีความสำคัญมากๆนะครับเป็นยุคต้นๆเลยนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ในสมัยก่อนเนี่ย มีบูชาติดบ้านเรือนนะครับ เกือบทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นยุคที่หลวงปู่ เทเองนะครับ พระจะไม่สวยงามแต่คลาสสิกมากๆนะครับ สรุปนะครับได้มาเป็น2รุ่นครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ดู่นะครับรุ่นแรกแล้วเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดสามีละโมนะครับก็ สวยสมบูรณ์ทั้งสององค์เลยนะครับท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจออกให้บูชาวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่ก็เรามีทั้งหมด4สาขานะครับสำนักงานใหญ่ไตรอุทิศนะครับตั้งอยู่ก่อนถึงวัดสแก10 เมตรนะครับสาขา1นะครับ ถนนเส้นท่องเที่ยววัดใหญ่นะครับเยื้องโรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลน้องเจมส์ดูแลอยู่นะครับสาขา2นะครับเดอะสกายชั้น3นะครับน้องการสุวิชานะครับ นี่สาขาสุดท้ายสาขา3ครับอยู่ซุ้ม วัดสแกเลยน้องฟิล์มสุดหล่อดูแลอยู่สะดวกท่านใดติดต่อท่านนั้นได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ